ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ถ้ายี่สิบไม่ได้อ่ะ มันกลับไปที่เดิมนะเอาจริง ยึดตังค์หนูที
<laughs> พอยัง
ยี่สิบ
เอาเอามามีแบงค์ร้อยเดี๋ยวนะ
ยี่สิบ
เดี๋ยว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 อันดูถือกล้องก่อนเดี๋ยวแลกให้
ได้ที่ไหน
นี่ไงกระเป๋าตังค์เขาไง
พี่พีมีแบงค์แบงค์อะไร
มีมี
แบงค์อะไร
มีแบงค์ย่อยอ่ะแป๊บนึง
ทำไมกล้องมันหน้าสาวเงี้ย
ไม่รู้อ่ะทำไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยเอาร้อยหนึ่งเนาะ
ยี่สิบพอ หน้าสาวมากใครว่าพี่พีหน้าสาวยกมือขึ้น
ใช่เหรอ หน้าสาวคือไงอ่ะเดี๋ยวนะ สิบสิบ <laughs> ไม่รู้ตั้งไม่เป็นครับเดี๋ยวนะ
เอา จบ ไม่ได้แล้วไป เลิกเล่น
เลิกเล่นเขาให้เราไปแล้ว ไม่
อีสาวอุ้ยอะไรแต่งอะไรสาวขนาดนี้มันนี่
ไม่รู้ทำไม่เป็นอ่ะ เอาออกไงอ่ะ
หอ บิวตี้อะไรขนาดนั้นเอ่ย ต้องใส่เอฟเฟกต์แหละ
หรอ
หล่ออะไรอ่ะ พี่พีทเราไป Pop Mart กัน
ไปสิคะ
ทำยังไงวะ
เขาบอกแล้วว่าทำไม่เป็น นี่เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกเลยนะ เราก็จะไปแล้วด้วย
ทำไงอะทุกคน มันเกิดอ๋อนี่ <coughs> พี่พีใส่ฟิลเตอร์อยู่
อ้าวเหรอ โอเค
เป็นมนุษย์เหรอ สวยว่ะ
เรา
ต้องมีเสน่ห์
จะไปแล้วนะคีบตุ๊กตาเสร็จแล้วครับ
พี่พีไป Pop Mart ค่ะ
ไปไป Pop Mart กัน
ที่นี่มันมีอีกร้านนึงก็กดดีนะ
นี่ แล้วครับ
พี่พีไป Pop Mart ค่ะ
ไปไป Pop Mart กัน
ที่นี่มันมีอีกร้านนึงก็กดดีนะ
นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ซานตาคลอสบุ๋ม bye bye ทุกคนเร็ว bye bye นะครับ
อืมเสียงเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
เสียงพี่พีทเป็นไรอ่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ